สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
วิกฤตทางด้านการเมืองและความมั่นคงที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้นะคะโดยเฉพาะความพยายามในการเข้าไปควบคุมตัวประธานาธิบดียุนซ็อก-ย็อลวันนี้ค่ะเขาถูกคุมตัวได้แล้วแต่ทางยุนซ็อก-ย็อลระบุว่าเขายอมให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่นำกำลังเข้ามากว่า สามพัน นายควบคุมตัวเขาเพื่อเป็นการป้องกันเหตุนองเลือดค่ะแล้วกระบวนการหลังจากนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลเพราะขณะนี้เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาว่าจะมีการถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีหรือไม่ และนี่คือภาพนะคะของขบวนรถที่คุมตัวประธานาธิบดียุนซ็อก-ย็อลของเกาหลีใต้เดินทางไปถึงสำนักสอบสวนทุจริตคอร์รัปชันซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของควาชอนในวันนี้ยุนซ็อก-ย็อลค่ะถูกคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ ซี ไอ โอ ขึ้นขบวนรถที่เตรียมมาจากบ้านพักประจำตำแหน่งในกรุงโซลในช่วงเช้าวันนี้ โดยในคลิปเนี่ยปรากฏภาพของยุนซ็อก-ย็อลขณะลงจากรถด้านหน้าสำนักงาน ซี ไอ โอ เจ้าหน้าที่มีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะในการสอบปากคำยุนซ็อก-ย็อลและหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงจะต้องมีการขอหมายจับใหม่เพื่อคุมตัวต่อไปอีกมากที่สุดเนี่ยนาน ยี่สิบ วัน เช้ามืดของวันนี้ยุนซ็อก-ย็อลค่ะถูกตำรวจสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่สอบสวน ซี ไอ โอ บุกจับกุมถึงภายในบ้านพักประจำตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยข้อกล่าวหาก่อกบฏ ยุติการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจและฝ่ายที่สนับสนุนซึ่งนี่ถือว่าเป็นความพยายามในการจับกุมประธานาธิบดียุนซ็อก-ย็อลตามหมายจับที่ใช้เวลานานถึง หก สัปดาห์ และการที่เขาถูกจับกุมตัวในครั้งนี้นะคะยังถือเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีซึ่งยังคงอยู่ในตำแหน่งของเกาหลีใต้ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ยุนซ็อก-ย็อลค่ะได้กล่าวต่อชาวเกาหลีใต้ผ่านคลิปวิดีโอที่เขาบันทึกเอาไว้ล่วงหน้าที่บ้านพักก่อนถูกจับกุมว่าเขาจะยอมให้เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวหลังจากเห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของบ้านพักประธานาธิบดีโดยใช้เครื่องดับเพลิงเขาจึงตัดสินใจยอมไปให้ปากคำต่อสำนักงานสอบสวนถึงแม้ว่าตัวเขาจะคิดว่าการสอบสวนในครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ตามแต่เขาไม่ต้องการเห็นความรุนแรงและป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์นองเลือดเกิดขึ้นจึงยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยยุนซ็อก-ย็อลระบุว่ามีเจ้าหน้าที่มากกว่า สามพัน นายบุกเข้ามาภายในพื้นที่บริเวณบ้านพักประจำตำแหน่งรวมไปถึงด้านหน้าแล้วก็ล้อมบ้านพักเอาไว้เพื่อจับกลุ่มตัวเขาในช่วงเช้ามืดขณะที่รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ามีตำรวจประมาณ หนึ่งพัน นายที่เข้าร่วมในปฏิบัติการการจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นความพยายามในครั้งที่สองเพื่อจะนำไปสู่การจับกุมยุนซ็อก-ย็อลค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หมายจับครั้งแรกต้องล้มเหลวไปเพราะว่ามีทีมอารักขาประธานาธิบดีรวมไปถึงมวลชนร่วมกันปกป้อง ส่วนทีมกฎหมายยุนซ็อก-ย็อลระบุนะคะว่าหมายจับนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะออกโดยศาลที่ไม่ได้มีอำนาจโดยตรงในคดีดังกล่าว และทีมเจ้าหน้าที่สอบสวนที่ตั้งขึ้นเพื่อสอบสวนยุนซ็อก-ย็อลนั้นก็ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะออกหมายจับผู้นำประเทศ ขณะที่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะยุนซ็อก-ย็อลถูกสอบปากคำเป็นเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานใหญ่ของ ซี ไอ โอ เจ้าหน้าที่ ซี ไอ โอ เผยว่ายุนซ็อก-ย็อลปฏิเสธที่จะให้การในช่วงเช้า ส่วนในช่วงบ่ายค่ะทีมทนายความของยุนซ็อก-ย็อลเข้าร่วมด้วย แต่ไม่มีการบันทึกวิดีโอเนื่องจากเจ้าตัวไม่อนุญาต ผู้นำเกาหลีใต้ได้นำจดหมายเขียนด้วยลายมือลงมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก หลังถูกคุมตัวไม่กี่ชั่วโมง ว่าการประกาศกฎอัยการศึกไม่ใช่การก่ออาชญากรรม แต่เป็นการใช้อำนาจประธานาธิบดีเพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตในประเทศชาติ การถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งด้วยการตีความว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกนั้นเป็นการก่อกบฏถือเป็นเรื่องที่เหลวไหลอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ